สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง โฟร์อาซีเอ็น นะครับทุกคนเออนานแล้วไม่ได้เปิดคลิปใน YouTube นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาลงคลิปเรียวใน YouTube ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างลำเชียงไกรนะครับทุกคนแล้วตอนนี้น้ำก็แห้งนะครับผมเรามาอยู่ที่เนี่ย ดูบรรยากาศสิครับทุกคน เป็นไงครับบรรยากาศ สุดยอดมากแล้วก็นู่นครับผมพวกประธานนะครับ พวกประธานก็มาถ่ายเลขาประธานหิวนะครับผมแล้วก็มาเดินเล่นคนเดียวนะครับผม ลมก็อาจจะแรงนิดนึงนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นนะครับคลิปนี้เร็วๆเลยครับเราจะไม่ตัดต่ออะไรเลยนะครับผม เราไปเดินเล่นกันเลยครับผม โอ้ทุกคนครับตอนนี้เราเจอสมุนไพรเต็มเลยนะครับผมทุกคน นี่ครับผมมันคือใบอะไรครับทุกคนใครรู้คอมเมนต์บอกเดี๋ยวผมจะดึงมาก่อนนะครับทุกคน ปั๊บ นี่ครับผมมันคือใบอะไร มันก็งอกเต็มเลยนะครับเนี่ยเนี่ยมันงอกเต็มเลยนะครับ เราจะรอดตายแล้วนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งประธานกันว่าเขาทำอะไรกันอยู่ไประหว่างทางที่เราจะเดินไปหาประธานนั้นเราได้พบกับบ่อน้ำหนึ่งแอ่งนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีจระเข้หรือเปล่านะครับตอนนี้ แอ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อเลยครับทุกคน ไปเลยครับ Let's go เราก็ได้ย่องย่องมาดูแล้วนะครับผม นี่ครับผมทุกคน อ่าเป็นไงเราทำอะไรกันนะครับ เราก็ต้มหอยนะครับ
เอ้ยพอดีเลยพาใหญ่ๆนะมาบัง
นี่ครับผมก็ต้มหอยกัน
ยังเยอะอยู่เนาะหนึ่งสองตัวหก
เลขากำลังทำอะไร
หาเหี้ย
<laughs> หาเห็บนะครับตอนนี้ ไอเทียนเด้งก็เฝ้าเตาไปนะครับเดี๋ยวเราจะรอกินกันนะครับตอนนี้เรา
ไม่ร้อนเลย
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
พาใหญ่ๆนะมาบังลมลูก
แอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ต้มหอยลมแรง ต้องเอาผ้าพัน
ได้ต้องเอาผ้ามานั่งปิด
สุดยอด
ยอด
ของแท้
ก็จะได้แดก
ทีมงานคุณภาพ
ใช่ เดี๋ยวเราไปตอนกินเลยดีกว่า โอเคนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเด้อจ้าคลิปนี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย ลมแรงมากครับทุกคนตอนนี้ เจอกันคลิปหน้า Let's go.
อยากลองขัดใจ แต่หาสกอตไบรท์ไม่เจอ บาย โฟร์อาซีเอ็น